จัดแสดงชุดอาหาร ชมพู่ อารยาได้ตู้โชว์หลังใหม่ จัดเรียงวางจานสวยงามราคาตู้ราคาจานที่สะสมบอกเลยว่าไม่ธรรมดามากๆ นางเอกสาวชุบตาชมพู่ อารยารังสีสิงห์พัฒน์หากใครติดตามไลฟ์สไตล์ของเธออย่างต่อเนื่องแล้ว จะเห็นว่านอกจากแม่ชม จะเป็นแฟชั่นนิสต้าของเมืองไทย อัปเดตคอลเลกชันใหม่ อยู่ตลอดเวลาแล้วอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์เก๋ๆของเธอนั่นคือการเก็บสะสม จานกระเบื้องจานเซรามิกลายน่ารักรูปทรงแปลกตาจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งเพื่อนรักเพื่อนซี้อย่างพลอยชวพร หากเดินทางไปต่างประเทศ ก็จะจานลายสวยกลับมาฝากเพื่อนสาวอยู่เป็นประจำ เพราะเก็บสะสมมาเนิ่นนาน และมีสวยน่ารักเยอะมากแม่ชม จึงขอหยิบเอามาโชว์บ้างตกแต่งบ้านเพื่อความสวยงาม ล่าสุดแม่ชมได้ซื้อตู้โชว์สุดเก๋ทรงคลาสสิกสำหรับโชว์จานสวยๆ ซึ่งเธอได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า ลวงแค่ที่ แปดแปดแปด มาจัดจานต้อนรับและสอคนใหม่ จากภาพจะเห็นว่าทั้งตู้ทั้งจานนั้นสวยเลอค่ามากๆ และต้องบอกว่า นอกจากจะสวยน่ารักแล้ว ราคาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันบอกเลยว่าสมฐานะแฟชั่นนิสต้าภรรยาหมื่นล้านที่สุด